พร้อมนะคะทุกคน
อ่ะพี่ทาถามหนึ่งรูปคู่ที่เราไปทำบุญมากับน้องบุ๊ค
อ่ะ กับบุ๊คค่ะ
ค่ะ
หลายคนสงสัยว่าความสัมพันธ์
ที่ความสัมพันธ์
เพราะ
เป็นยังไงกัน
แคปชั่นมันดู
เดี๋ยวใจเย็นๆทีละคำถาม <laughs> เอาอะไรก่อนนะคะ
อ่ะถามตรงๆเลยว่าเป็นแฟนกันไหมครับชาวบ้านอยากรู้
เอ่อ
กับน้อง
พวกเธอรีบ
พวกเธอรีบ
<laughs> พวกเธอรีบ
ไม่ให้เกริ่นก่อนเลย
คือพวกเธอไปสรุปกันก่อน
อ่า
ทางเราอ่ะไม่รีบ
อ่า
ทางเราก็ใจเย็นๆอยู่นะคะ
อ่า ก็แสดงว่ามีการพูดคุยกันอยู่พี่ทา
ก็ คงไม่คุยมั้งคะถ่ายรูปกันเบอร์อย่างนี้ <laughs> ก็คุยกันค่ะ คุยกัน
จุดเริ่มต้นมันมาจากทางไหนอะครับ
โห จริงๆเป็นเพื่อนกันนานแล้วค่ะ เป็นเพื่อนกันนานแล้ว แล้วก็ แต่เพิ่งจะมาสนิทกันน่าจะเดือน ธันวาไหม
อืม
น่าจะเดือนธันวา
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่า
มันคลิกกับคนนี้
คุยกันดีกว่าอะไร
เดี๋ยวใจเย็น เห็นไหมเนี่ยข้ามขั้นไปอีกแล้ว
ให้มา
คลิกกับคนนี้บ้างอะไรบ้าง
อ่ะให้มาสนิทกันเพราะอะไร
คือทาว่า สบายใจมั้งคะ
อืม
แล้วก็หัวเราะเยอะขึ้น หัวเราะเยอะขึ้นดี แล้วก็ดีค่ะ อยู่ด้วยกันแล้วก็สบายใจ
เขาทำให้เรามีความสุข
ก็ ทาเขาหวังว่าทาเขาคงทำให้เขามีความสุขมากนะ <laughs> จะให้รับมีความสุขอยู่คนเดียวก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นว่าคือจริงๆแล้วคือ ในตอนนี้ทารู้สึกว่า ทาอยู่อย่างเงี้ยทาค่อนข้าง happy อะค่ะ แล้วทาก็ไม่ได้อยากจะรีบ ไม่อยากจะเร่งอะไร แล้วก็อยากให้มันเป็นไป easy easy
เอออะไรหลายคนแซวว่าดูหวานมาก
<laughs> เนี่ยเราลง <laughs> คือสรุปชีวิตเราลงรูป IG กับใครไม่ได้เนอะ
เออ
เราก็จะโพสต์ว่าแบบ sunset กับใครอะไรยังไง ซึ่งเยอะมากในที่ผ่านมาก็ไม่ไปดูกัน คือต้องมาเป็นคนนี้อย่างนี้
ทำไมเราถึงเลือกเปิดใจกับคนนี้อะพี่
ใจเย็น เห็นไหมเนี่ย มาเองเลยเนี่ย
เออเราว่าตอนนี้เราดูหวานไหมคะดูเรายิ้มดู
เรียกนะ
happy
คือทาคิดว่า สิ่งที่ทา คืออย่าง IG เนี่ย ทารู้สึกว่ามันก็เป็น photo album ของเราในช่วงชีวิตแต่ละชีวิตอะค่ะ คือถ้าไปดูของทาก็จะสังเกตได้เลยว่า คือของทาทาจะไม่ได้ลบ หรือจะไม่ได้แบบ เปลี่ยนแปลงอะไร เพราะว่า เราก็จะย้อนกลับไปดูว่าในช่วงชีวิตนั้นๆมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือในช่วงชีวิตนี้ทาก็รู้สึกว่า ทาอยู่กับคนนี้เป็นเพื่อนที่สนิทมากๆ ตอนนี้
ค่ะ
ก็สบายใจแล้วก็ เหมือนที่บอกอะค่ะ ก็มีแต่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ โอเค เราใจเย็นอยู่ พวกคุณอย่ารีบเรา
พอเริ่มมีกระแสเป็นข่าวพี่ทาทาเห็นแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็มันก็คงเป็นธรรมดามั้งคะของทาที่ว่าถ้าเกิดแล้วก็อาจจะเป็นของบุ๊กด้วยก็ได้เพราะว่าเขาก็เป็นดาราเหมือนกันแต่ว่าตัวเราเอง ก็คิดว่ามันก็น่าจะเกิดแต่เอาจริงๆเลยนะคือจริงๆเลยเนี่ยรูป คู่แรกที่ทุกคนแบบ คิดว่าเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยคือนั้นเนี่ยคือแบบ ไปกินข้าวกันถ่ายรูปแล้วคือทาก็ดูรูปนี้นะคะว่าเฮ้ยแสงทุกอย่างมันดีอ่ะคือมันดีมันควรเอาไปประดับ IG อ่ะ
อ่า
เข้าใจไหมมันควรเอาไปประดับ IG แล้วเราก็ถ่ายรูปให้บุ๊กแล้วเราก็งัดชื่อช่างภาพเมืองไทยเก่งๆหลายคนมาเลยแบบคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเหมือนโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว ก็พอโพสต์ไปก็ ตกใจเลยอีกวันนึงโอ้โหกระแสแบบมาแรงมากคิดว่าแบบ เป็นแฟนกันเปิดตัวแล้วโอ้โหมายินดี ทุกอย่างแบบ
เออ
<laughs> คือเดี๋ยวก่อนเราใจเย็นกับเราหน่อย
เออ
เราก็เพิ่งผ่านมา คือถึงแม้ว่ามันจะนานแล้วแต่2 ปี มันก็ต้องใช้เวลาค่ะของทาที่มันจะแบบไปเริ่มหรือไปอะไรใหม่ฉะนั้นทาไม่ได้รู้สึกว่าทาอยากจะรีบหรือเร่งอะไรตรงนี้แล้วค่ะก็อยากจะ ใช้เวลาที่มันดีๆอยู่ตรงเนี้ยให้มันนานๆเงี้ยค่ะ
เรียกว่าตกใจกับคำยินดี
ตกใจอะค่ะตกใจ
เอา
ก็ ค่ะ
แล้วถ้าวันนี้จะให้เขียนว่าเป็นอะไรกันนะ
ความสัมพันธ์ครั้งนี้
ความสัมพันธ์
เออ
เรียกว่า
เริ่มคุยกำลังคุยคุยกันแล้ว
น้องสนิท
คงคุยกันแล้วล่ะเนาะ
กันแล้ว คุยกันแล้ว
อันนี้คงคุยกันแล้ว
เออ
เออ
ก็เป็นเพื่อนที่สนิทมากๆจริงๆในเวลานี้แล้วกันค่ะคือ
อืม
ก็คุยกันก็ปรึกษากัน กินข้าว
แต่พอหลังจากรูปแรกลงไปแล้วรูปต่อไปที่ลงมาก็คือสวยทุกรูปเลยหลายคนเลยรู้สึกว่าเหมือนมีความเตรียมพร้อม
คือเขาก็ไม่ใช่คนดูไม่ดีเนาะเขาก็ไม่ใช่คนดูไม่ดีเราว่าเราก็ไม่แย่เหมือนกันนะ
เออ
ฉะนั้นเนี่ยก็ทาคิดว่ามันก็อาจจะเป็นรูปที่พอถ่ายด้วยกันแล้วมัน ไม่รู้ <laughs> มัน
องค์ประกอบมันสวยคือภาพมันสวย
ก็บอกแล้วมีไว้ประดับ IG ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ทาสำหรับเวลาที่ใช้ร่วมกันนี่คือมีมากน้อยแค่ไหนครับ
เออ
ก็ว่างก็เจอนะคะว่างก็เจอแล้วก็คุยกัน
แต่อย่างเพื่อนในแก๊งในก๊วนพี่ทาก็คือแบบเข้ามาแบบ
คือจริงๆแล้วเป็นเพื่อนในแก๊งในก๊วนกันมาก่อน
อืม
อ่าฮะแล้วก็ กลายเป็นว่าคือเหมือน เรามานั่งคุยกันแล้วเฮ้ยแบบ ถูกคอปรึกษากันได้คุยกันรู้เรื่องเก็ตโจ๊กกันหลายๆอย่างอะไรเงี้ยคือหันไปแล้วแบบหัวเราะกัน
อืม
เยอะขึ้น แล้วก็บุ๊คเองเขาก็มี healing energy ที่ดีคือเวลาคนอยู่ใกล้ๆเขาจะรู้เลยว่าเขาเป็นคนแบบ พลังงานดีอ่ะพลังงานบวกแล้วก็ เป็นคนใส่ใจคนอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็เป็นคนที่ดีคนหนึ่งเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งที่
อย่างพี่ทาเองคาดหวังไว้ไหมคะว่าความ
ไม่ค่ะไม่คาดหวังอะไรเลยวันนี้วันพวกคุณนะก็อย่าคาดหวังอะไรกับเรา ใจเย็นๆก่อน
มันมีผลไหมครับกับการที่ชาวเน็ตเขาแบบว่าไปเม้นยินดีกดดันเราแบบว่า
ไม่ค่ะไม่ก็ขอขอบคุณนะคะค่ะขอขอบคุณด้วยว่า ก็ดีใจที่ทุกคนยินดีนะคะแล้วก็ <laughs> นั่นแหละยินดีคือพูดยากจังเวลาต้องมาพูดคนเดียวนี่ก็
อย่างตัวบุ๊กเองล่ะทาอย่างตัวบุ๊กเองเป็นไงบ้างพอมีข่าวมาแล้วอ่ะ
ได้คุยกับบุ๊กไหม
<laughs> คุยค่ะต้องคุยสิ
เออ
ต้องคุยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็คิดว่า ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นตามธรรมชาติแล้วถ้าว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์หลายๆอย่างในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ดูกันไปค่ะ
พี่ทาครับอย่างเวลาเรามีรักใหม่อย่างนี้คุณลูกเราว่ายังไงบ้าง
อะไรนะคะ
เวลาเรามีรักใหม่อย่างลูกเราว่ายังไงบ้าง
น้องเรจะต้อง คุย
น้องเร
ยังค่ะใจเย็นๆค่ะ
กับเรไหม
คือเรย์กับบุ๊คเขาเห็นกันมานานแล้วเขารู้จักกันมาตั้งนานแล้วคือ ไม่ได้อยู่ดีๆแบบ
เพิ่งรู้จัก
อะไรกันแล้วก็อย่างที่ทาบอกว่า
อ่า
ด้วยสถานภาพทาก็ยังไม่ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนว่าวันนี้เป็นอะไรนะคะก็ คือเป็นเพื่อนสนิทแหละ เป็นเพื่อนสนิทแล้วก็ เธอถามมาแล้วกันฉันก็จะตอบ
อย่างเขาเกรงไหมคะเพราะว่าคนก็ต้องมาโฟกัสเขามากขึ้น
เออเขา
อะไรนะคะ
ด้วยเขาเกรงไหมคะเพราะว่าคนต้องมาโฟกัสเขามากขึ้นด้วย
ทาค่ะเก่งเขาเฉยมากเลยค่ะ <laughs> เขาดูชิลมากเลยทาค่อนข้างเกรงเพราะว่าทาก็เหมือนที่บอกทาก็แคร์ความรู้สึกของเรย์ด้วยนะคะแล้วก็หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทาพูดตรงเนี้ยคือวันหนึ่งลูกทาก็กลับมาดูได้หรืออะไรได้ฉะนั้นทาก็ต้องระวังเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่ะพี่ทายอีกนิดนึงกันพอดีคืออย่างตัวพี่เองอ่ะก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเขาว่าเขาอาจจะไม่แมนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมีข่าวอันนี้บ้างไหมคะได้ยินไหม
อือฮึ ทาคิดว่าสำหรับข่าวเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง sensitive นะแล้วก็ทาคิดว่าเรื่องนี้ควรจะไปถามบุ๊กเองมันไม่ใช่พื้นที่ของทาที่ทาจะตอบ แต่ถ้าถามทาแล้วคือสำหรับทาทาไม่ได้แคร์อะไรเรื่องนี้นะคะเลยเพราะว่าทาว่าในยุคนี้สมัยนี้แล้วมันอะไรก็ได้ขอให้ชีวิตมันสั้นนะคะทามองแค่ว่าชีวิตมันสั้นจริงๆแล้วก็ ทาคิดว่าถ้าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุขและดีนะคะแล้วก็ใครที่อยู่กับเราส่งเสริมเราให้ดีแล้วก็ ทำให้เราสบายใจอ่ะก็โอเค
ได้
อืม
โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ